นะที่เข้ามาครับสวัสดีครับ
สวัสดี ทุกท่าน
นะ
ที่กำลังติดตามนะครับกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้
เดี๋ยวลุงใจ ต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะ โอเค
มื้อนี้นะครับ ในสูตร7โตนะครับ
ครับ
ก็ไล่เลี่ยงไอ้ตอนที่แล้วก็ได้นะครับว่ามันออกไป878
เก่าตัวเก่าย้อนรอยก่อนว่ามันก็ติดมาอยู่นะลุงนะ
เก่านะ ย้อนรอยก่อน
อันนี้ตัวเก่า
คือย้อนรอยนะครับ ที่งวดที่แล้ว
ครับ
คือมันออกไปแล้วคือ7ที่ออกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดถิ่มนะครับ คือว่ามันบ่มัก
<laughs>
แต่มันมีภายในสูตร7ตัวอยู่นะ
ครับ
ก็เลยว่า7มันออกไปแล้วมันออก8 7มันสิมาอีกบ่ซั่นนะ ก็เลยบ่ได้เอา7มานะ
เท้าความนิดนึง
ครับแต่มันก็ออกได้หมดนะครับภายในสูตร7ตัวมันก็มี7มี0มี3มี6มี9มี2นะครับมี 5นะครับ
ครับ
มันก็ออก272ไปนะครับ
แต่จับคู่วินให้ผิดแต่มันมีไหมมี
มีครับ
ก็
จังให้จับใส่กันเอานะครับ
มัน มีอะไรบ้างก็วงให้หน่อยนะมันมีเป็น
ก็คลิปหนึ่งนั่นผมจับให้762นะครับคลิปหนึ่งนะครับก็ปิดไปกันนะครับก็ว่าให้ซื้อ 272ก็ได้นะครับชุดที่แล้วก็
ครับ ก็ไม่เป็นไร
บางท่านก็อาจจะฟังอยู่นะครับ แต่ก็มันก็มีภายใน7โตนะครับก็ถือว่ามันมีเนาะ
ครับ
แต่มันก็บ่ถือเนาะครับ
มาชมงวดนี้กันต่อเลยเนาะ
เพราะว่ามันจับบ่ถือนะครับ
ลุงอธิบายงวดเมื่อกี้มันก็มีแต่จับคู่วินให้ผิด
ผิดนะครับ
แต่งวดนี้อาจจะจับให้ถูก3ตัวเลยนะ
มาในงวดนี้นะครับ มันก็มี2ใน7ตัวนี่มี2มี5มี8มี1มี4มี7มี0นะครับ
ครับ
ภายใน7ตัวนะครับ
มาแล้ว เลยทำตามลุงด้วยมาแล้วนะครับมาด่วนเลย
นะครับ
หลายๆคนก็รอคอยอยู่เดี๋ยวรอสักครู่ให้ลุงเขียนให้แล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายสักนิดหนึ่ง ขีดเส้นใต้ ปากกาสีน้ำเงินเอานะลุงเนาะ มันจะได้ชัดๆ
เลขหนึ่ง ศูนย์นี่ก็มาตัวรอง 0 รอง5 8 0เขาก็หา1 5 0 5 2 5 1มันจะอยู่ว่ากับ 2 2 0
เดี๋ยวลุงช่วย ในส่วนของเอาปากกาน้ำเงินเขียนให้ชัดๆหน่อยครับ ขีดเส้นใต้นะสักนี่นะ ปากกาน้ำเงินครับมันตัดกัน
ออกตัว
อ๋อนิดเดียวแค่ขีดเฉยๆแค่นั้นแหละครับนั่นแหละครับ ของลุงออกไหมตัวนั้น
เอาไปตัวนี้ตัวหนึ่งอย่ามันมา
เขียนได้ครับเขียนได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยจับกัน มันไม่ชัดก็เอาปากกาเขียนก็ได้ ของลุงมันออกไหมตัวโน้นอีกด้ามหนึ่ง
วิ่งหาครับ อืม
เขียนเอาอย่างนั้นแหละครับมันไม่ชัดไม่เป็นไรครับ หมึกหมดพอดี
เขียนได้สิเนาะ
มาคราวนี้ อ่ะ
ส่วนเหล็กขู่มันก็จะมีอยู่แค่ นี่เขาเห็นยังขู่ คนตายบ่
ไม่แน่ใจนะลุง
2 8 4 0โอ้กูได้แต่ว่า
น้ำมัน
7
ขีดได้
1
วงเลยลุงไม่ต้องขีดเส้นใต้วงเลยตัวไหนเด่นๆที่ตัดออกวงกลมนะวงกลม
กันเนาะ
เดี๋ยวลุงวงนะเอาปากกาวงนะ
ยังบ่ทันให้ดอกเนาะ
แล้วค่อยวงอ่ะยกขึ้นเลยดีกว่า
ก็ตัวเด่นๆนะครับก็สิเว้าในเรื่องตัวที่มันเด่นนะครับ ตัวตามหานะครับหรือว่าตัวดีคือหาตัวเด่นคือ8นะครับ ร่อง0นะครับงวดนี้นะครับ เลขวิ่งก็ให้วิ่งหาวิ่ง8ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ0กับ1นะครับนั่นนะ แล้วก็เลขคู่ก็มีอยู่2มี8มี4มี0ส่วนเลขคี่นะครับก็จะมี7มี1มี5นะครับ
ทีนี้ถ้าชอบคู่ขี้แต่มันวันเนี้ยวันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์มันจะออกต่ำเนาะ
มันจะชอบไปลักษณะไหนลุง
มันสิมาต่ำวันอาทิตย์ ก็
ครับ
วันนี้บ่
นั่นแหละแถวนั้นแหละเขียนแล้วก็วงกลมเอา
มันจะออกต่ำเนาะ มันมา
แล้ว เขียนไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาปากกาหมึกสีแดงวงให้ นั่นแหละ แล้วก็ค่อยวงเอาเนาะ
อีกตัวหนึ่ง5885นี่แหละ เอา85ดีกว่า แล้วก็50 50เอาไปแล้วเนาะ เด่น
ชอบแค่นี้เนาะวงกลมให้หน่อย วงเลยสีแดงวงเลย ปากกาไม่ชัดครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายแล้วกันนะ มา
ปากกาบ่มีอันนี้
หมึกมันซีดไม่เป็นไรครับ
หมึกมันบ่ดี อันนี้ชัดอยู่นะ ตามว่ามันบอก
ชัดอยู่ครับชัดอยู่
ชัดอยู่ชัดอยู่
ครับผมท่านผู้ชมครับก็ได้แล้วนะ ในส่วนของลุงใจสูตร7ตัวแกก็จับให้อยู่ นะครับก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ เลข7ตัวถ้าชอบตัวไหนมากจริงๆอ่ะลุงทั้งงวดนี้มั่นใจว่าตัวไหนมันจะมาเนี่ยเด่นๆหน่อย
เด่นเด่นนะ เด่นก็คือ โตมันเด่นก็คือหานะครับสองกับมานะครับงวดนี้
ครับ
คือทีมบ่ได้ครับเพราะว่ามันจะออก บ่สูงปานใดนะครับเลขงวดนี้
ครับ
แต่ว่างวดที่แล้วก็ทีม7ไปมันก็มา272ที่มันออก787นะครับ
ครับ
ก็มันออกได้มันก็ออกได้คือเก่านะครับ เลยทีมบ่ได้นะครับ
แต่ถ้าจับคู่วินเนาะ ที่ชอบก็ตามนี้
แค่นี้นะครับ
บ่
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทางขอให้พิจารณาในการรับชมนะครับ ให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าสิไป <laughs> ไม่เตือนบ่ได้เลย <laughs> แต่คันแม่นเขา บ่โกงบ่เบี้ยวก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ให้ไว้เป็นแนวทางนะ
ในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ในซื้อ แล้วก็ให้เบิ่งก่อนนะครับให้พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนว่า
ตัว
มันสมควรซื้อหรือว่ามันเลขที่บ่ถูกใจเนาะครับก็ บ่ต้องซื้อนะครับ
เดี๋ยวลุงวางหน่อย
อันมีแค่7โต้นี่ครับให้จับใส่กันเอานะครับจับใส่กันเอามักเลขใดก็จับใส่กันเอานะครับให้จับใส่กันเอาในเฉพาะ7โต้นี่นะครับ งวดนี้นะครับ
ก็คือเรียงให้มาแล้ว ถอดให้มาแล้ว
มันมัก ลัก7หรือว่าลัก4หรือว่าลัก1หรือว่าลัก0นี่ลัก5ลัก8ก็จับใส่มักลักใดมักลัก1นะครับ
ครับ
จับใส่กันเอานะครับ ส่วนเลขคู่ก็มีแค่
ครับ
มี2มี8มี4มี0เลขคี่ก็7มี1มี5นะครับ
ครับ
จับไขว้กันเอาจับใส่กันเอานะครับเพื่อใน7โต้นะครับ
7ตัวนี้ก็ลองจับกันเอานะ
ส่วนเลขวิ่งนะครับให้วิ่ง5กับ8 0 1เลข0เลข1แล้วก็เลข5กับเลข8นะครับ
ครับ
ให้วิ่งภายใน4โต้นี่นะครับ เพราะว่า4โต้นี่ก็มีอยู่ในภายใน7โต้นะครับ